นี่ก็เป็นบริเวณทางเข้าประตูทางเข้านะครับของสนามสอนขับ ทีรัตนะครับเราก็จะปูพื้นฐานจากบริเวณนี้นะครับ ฝึกให้ผู้เรียนได้ใช้รถเดินรถเอง สอน รายละเอียดต่างๆ เรียนเกิดความชำนาญ นะครับ สอนไปตามสเต็ป ขับเองลุยเองเลยครับนะครับ ด้านหลังอีก ประมาณ30 ไร่ นะขับไม่หวาดไม่ไหว นี่ก็เป็นรอยฝีมือเล็กๆน้อยๆ ดูด้านหลังอีกรอบนึงครับสนาม ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 4 ของตึกนะครับชั้น 5 ชั้น 5นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นถนน ฉิมพลี นะครับ ด้านหน้าก็เป็นบรมราชชนนี อ่ะไป ถ่ายจากมุมสูงนะครับแคบไหม ตัวอ้วนว่าแคบไหมครับ
แคบเลยว่า
ไม่กว้างนะครับต้องผ่านนะครับแล้วเรียกว่าลัก สามเสาเข้าสามเสา และแล้วแบตเตอรี่ก็ หมดนะครับ